ลุงเชย วัดมะกอก ศพคนโบราณสูงใหญ่ไม่เน่าเปื่อยมักให้โชคให้ลาภ ที่มาของลุงเชย ชาวบ้านร่ำลือกันว่าลุงเชยเป็นมนุษย์ยุคโบราณ และศพถูกทิ้งอยู่ในป่าช้าวัดมะกอกมานานแล้ว และเมื่อมีคนมาพบจึงนำศพของลุงเชยมาทำการขอขมา ทำพิธีอาบน้ำศพและจัดแต่งกายให้ลุงเชยเสียใหม่ ส่วนชื่อลุงเชยนั้น ชาวบ้านเรียกกันหลังพบศพ เพราะเชื่อว่าเป็นศพคนโบราณ เพราะมีความสูงถึงสองเมตร และมีผู้คนมากราบไหว้ นี่คือที่มาคร่าวๆจากที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมา ส่วนความศักดิ์สิทธิ์ยืนยันกันว่า แม่นและเฮี้ยนมากเลยทีเดียว ซึ่งจากการเล่าขานจนเป็นตำนานของลุงเชยนั้น เล่ากันว่า วัดมะกอกหรือวัดอภัยทายาราม นั้นเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านถนนพระยาไทยอนุสาวรีย์ มีพื้นที่ใหญ่มีป่าช้าอยู่ท้ายวัด และความที่วัดสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ จนถึงตอนนี้ก็ราวอยู่ สองร้อย กว่าปี ดังนั้นความเชื่อที่ว่านี้ที่เป็นป่าช้าเก่ามีศพคนโบราณมากมายทับถมกัน ก็ยิ่งทำให้หลายๆคนเชื่อมากขึ้น ว่าที่นี่ของจริงเฮี้ยนจริง จนกระทั่งมีคนพบศพลุงเชย จึงเป็นการตอกย้ำว่าวัดเก่าแห่งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน และเมื่อมีการพบศพลุงเชย มนุษย์โบราณศพไม่เน่าไม่เปื่อย แน่นอนว่าชาวบ้านย่านวัดมะกอกก็ร่ำลือกันไป และคนจากทั่วสารทิศที่ทราบข่าวก็มาขอหวย มากราบไหว้ มาดูให้เห็นด้วยตาของตัวเอง ซึ่งก็มีคนโชคดีบ้าง โชคร้ายบ้าง ก็แล้วแต่วาสนา แต่สมัยก่อนนั้นศพของลุงเชยไม่ได้อยู่ในศาลา มีกระจกครอบแบบปัจจุบัน ทางวัดนำมาไว้ในศาลาและให้คนมากราบไหว้ ก็มีคนนำของมาเซ่นไหว้มากมายแต่ก็ยังมีคนลองของมาขโมยของเซ่นไหว้ไปอยู่เนืองๆ จนมีคนมาบนกับลุงเชยว่าหากถูกหวยจะปรับปรุงศาลาติดกระจกครอบกันของหายให้ ปรากฏว่าถูกจังๆ เขาเลยมาปรับปรุงศาลาให้ และก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ดันด้นมาจากถิ่นไกลๆ จากต่างจังหวัดบ้าง มาขอหวยขอโชคกับลุงเชยซึ่งบางคนก็บนบานด้วยของเซ่นไหว้ต่างๆ บางคนก็มาเสี่ยงเซียมซี บางคนก็มากราบไหว้ แต่หลายๆคนได้โชคลาภจากลุงเชยไปก็ไม่น้อย บางคนถูกรางวัลใหญ่ตั้งตัวได้ก็มี ซึ่งหลายๆคนบอกต่อๆกันว่าต้องศรัทธาจริงๆ และต้องมีวาสนากับเรื่องนี้พอสมควรจึงจะสมหวัง เพราะบางคนมาแล้วไม่สมหวังก็มี แต่ของแบบนี้จะว่าใครก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่ง ศพลุงเชยก็ไม่รู้กันว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยไหน ศพไม่เน่าไม่เปื่อย มันก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์พอสมควร ส่วนใครที่อยากไปก็แนะนำให้ลองไปกราบขอพรกันดู ที่วัดมะกอก หรือวัดอภัยทายาราม ย่านอนุสาวรีย์ รับรองหาไม่ยาก เพราะอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลพระมงกุฎ เดินทางไปด้วย บี ที เอส ลงสถานีอนุสาวรีย์ และเดินลัดเข้าซอย โรงพยาบาลราชวิถี เดินไปเรื่อยๆ ดูป้ายซอยราชวิถี สิบแปด หรือ ชาวบ้านเรียกตรอกมะกอก เป็นอันว่าถึงที่หมายแน่นอน